What is my favorite Jergens moisturizer? นุ่มละมุนมีความชุ่มชื้นมากๆ เป็นกลิ่นหอมแบบหอมเหมือนหอมสะอาด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station เลยนะคะ วันนี้เนี่ยชีจะมาพูดถึงเรื่องของการบำรุงผิวกายนั่นเองค่ะ ก็คือ Jergens Moisturizer เลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักแบรนด์นี้กันดีอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ถึงว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็สูตรที่ชีชอบที่สุดเนี่ยคือตัวไหน ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยชีขอมาเล่าถึงสภาพผิวของตัวเองก่อน ชีเป็นคนที่ผิวอ่ะแห้งมาก ตอนกลางคืนน่ะเนาะ บางทีเรานอนเราเจออากาศเย็นในห้องนอนแบบนี้มันก็ทำให้ผิวมันยิ่งแห้งค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายเนี่ยมันเห็นผลจริงๆ วันนี้นะคะชีก็เลยจะมา create look 4 ลุคนะคะกับ 4 สูตรนะคะสำหรับ Jergens Moisturizer ค่ะ ก็สำหรับสูตรแรกที่ชีชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือน้องคนนี้นะคะ จะเป็น Jergens Ultra Healing Extra Dry Skin Moisturizer ค่ะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากเป็นพิเศษ หรือว่าคนที่ผิวแห้งกร้านเฉพาะบางส่วนเช่นส้นเท้าข้อศอกก็อีกหนึ่งจุดที่ชีชอบลืมทาคือชีเป็นแบบนักใส่เอวลอยในตำนาน คือเราจะทาแค่แขนขาแต่ว่าบริเวณพวกพุงอะไรแบบเนี้ยชีจะแบบไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในจุดที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะคือตัวเนี้ยเขามีส่วนผสมของวิตามิน C E แล้วก็ B5 นะคะแล้วก็ประสานเทคโนโลยี Hydra Lucent ค่ะจะเพิ่มความสว่างใสให้กับผิวด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบมีปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆ เช่นแบบผิวแห้งกร้าน ผิวแบบแตกอะไรเงี้ยช่วยได้เลยนะคะ คือชีเป็นคนที่ไม่ชอบมอยเจอไรเซอร์หรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะไรเลย แม้กระทั่งหน้านะไม่ชอบให้มันแบบเหนียวเหนียวหนักๆทำให้เลอะที่นอน ต้องใช้อะไรที่มันช่วยให้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้น เช่นแบบมีเนื้อที่ซึมซาบไวยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ซึ่งตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่ามันสามารถบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึก แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ผิวมันแบบเหนียวหนักจนเกินไปค่ะ พอใช้ไปแล้วเนี่ยผิวมันก็จะมีความนุ่มมากขึ้น นอกเหนือจากนี้นะคะเขาก็จะกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ยาวนานด้วยเนาะก็จะเป็นสูตรสำหรับ Ultra Healing เลย จากนั้นนะคะก็มาเจอกับชีในลุคที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 2 ที่จะมาพูดถึงเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ จะเป็น Jergens Age Defying Multi Vitamin Moisturizer ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็คนที่มีความกังวลในเรื่องของผิวที่เริ่มส่งสัญญาณแห่งวัยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมีผิวอ่อนเยาว์นะชีแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่ามันจะให้ผิวที่แบบมีความชุ่มชื้นเหมือนผิวที่ดูอ่อนเยาว์แล้วเขาก็จะมีส่วนผสมของ antioxidant นะคะแล้วก็วิตามิน A E แล้วก็ C ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นสูตรเนี้ยมันมีความแบบทาง่ายแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนิดนึงค่ะ แต่ละสูตรเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกัน แล้วก็เนื้อเนี่ยชีรู้สึกว่ามันจะแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับคนที่ชอบแบบเนื้อบางๆหน่อยตัวนี้เลย แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆบางคนอาจจะดูแลแค่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นผิวของเราอ่ะผิวตัวมันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าผิวหน้าอีก ฉะนั้นชีว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายดีๆเนี่ยก็มีส่วนทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้น แล้วก็ใครที่แบบว่าเริ่มมีสัญญาณแข่งวัยเนี่ยก็แนะนำเป็นสูตรนี้เลยค่ะ ก็มาต่อกันที่ลุคที่ 3 นะคะ แล้วก็สูตรที่ 3 เลยค่ะ ก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ Jergens Soothing Aloe Refreshing Moisturizer ค่ะ จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวธรรมดาไปจนถึงผิวแห้งค่ะ เขาจะมีส่วนผสมของ Cucumber Extract นะคะ แล้วก็ Aloe Vera ค่ะสำหรับสูตรนี้นะชีชอบใช้ตอนที่แบบเหมือนไปเจอแดดมาหนักๆ หรือว่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าออกกำลังกายกลางแจ้งอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันสามารถปลอบประโลมผิวได้ดี เขาก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องการบำรุงแล้วก็การฟื้นฟูด้วยนะคะ อีกทั้งยังช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความสว่างใสขึ้นด้วยเทคโนโลยี Hydralucence เลยนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแลดูงดงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีความนุ่มละมุนด้วยค่ะ เนื้อสัมผัสของเขานะคะ ก็จะมีความซึมเร็ว ก็จะให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ มีความรู้สึกเย็นนิดๆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวของเราที่แบบแห้งผากเนี่ยมันก็จะดีมากขึ้น Moisturizer ของ Jergens เนี่ยพี่ชายคนกลางชีอะชอบมากเขารู้สึกว่าเนื้อ Moisturizer ของ Jergens เนี่ยนุ่มละมุน แต่ก็มีความชุ่มชื้นมากๆ คือมันเป็นเนื้อที่แบบไม่ค่อยได้เห็นตาม Moisturizer อื่นๆมากนัก ฉะนั้นใครที่แบบไม่ชอบความเหนียวความเหนอะหนะเนี่ยชีคิดว่าตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากเลยค่ะ
Shining, shining 그대에게 보여주긴 싫은데 Shining, shining.
จากนั้นนะคะก็มาดูที่สูตรสุดท้ายนะคะ แล้วก็ลุคสุดท้ายเลยค่ะ ก็คือ
Jergens Daily Moisture Dry Skin Moisturizer
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งกร้านเลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีส่วนผสมของ silk protein แล้วก็ citrus extract ด้วยค่ะ แล้วก็ยังคงผสานเทคโนโลยี Hydralucence อยู่นะคะ ที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยคือเป็นสูตรที่ชีรู้สึกว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้อสูตรไหนดี หลายๆคนน่าจะใช้ได้ ไม่ว่าจะสภาพผิวแบบไหนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงมอบความชุ่มชื้นนะ แล้วก็ยังให้ผิวที่ดูนุ่มละมุนละไมอยู่นะคะ ซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยหอมอ่อนๆ ซึ่งมันเป็นกลิ่นหอมแบบหอมเหมือนหอมสะอาด ก็ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆเนี่ยเขาก็จะประสานความชุ่มชื้นได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบแนะนำเลย คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าชีชอบสูตรไหนมากที่สุดนะคะ ส่วนตัวเอาแบบปัจจุบันนะคะชีชอบสูตรนี้มากที่สุด จะเป็นสูตร Ultra Healing ค่ะ ตัวเองอ่ะเป็นคนที่มีปัญหาเฉพาะจุดเยอะมากๆ แล้วก็ยิ่งตอนนี้ชีออกกำลังกายกลางแจ้งเยอะด้วยทำให้เวลาที่ชีแบบใส่เสื้อแขนกุดหรือว่ากางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยบางทีคือมีปัญหาเรื่องแบบผิวแห้งไม่เท่ากัน ซึ่งตัวเนี้ยก็เลยตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะได้ Jergens Moisturizer เนี่ยทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็ซูเปอร์สโตร์ชั้นนำทั่วไปเลยนะคะสำหรับขนาดที่ชีเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยขนาด 621 ml นะคะจะราคาอยู่ที่ 295 บาทค่ะ แล้วก็จะมีขนาดหนึ่งนะคะ ขนาด 295 ml เนี่ยจะอยู่ที่ 199 บาทเท่านั้นค่ะ ก็สามารถไปจัดกันได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยชอบสูตรไหนของ Jergens Moisturizer ก็สามารถมาแชร์กันได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย